สวัสดีค่ะผู้ชมที่รักทุกท่านนะคะ พบกับช่องแม่ใหญ่แอ๊กบ้านสวน วันนี้แม่ใหญ่แอ๊กบ้านสวนนะคะ จะมาทำคลิปให้ชมในเรื่องของการเมื่อเราซื้อบอนสีมาใหม่ต้นไม้มาใหม่เราจะทำยังไงให้ ต้นไม้ของเราสวยอยู่ตลอดนะคะ นะคะอันที่เห็นนี่คือการเลี้ยงนอกตู้ของแม่ใหญ่แอ๊กบ้านสวนนะคะ เลี้ยงแบบบ้านๆนะคะ นี่ใฝ่ฝันอยากได้บอนสีสองข้างทางเวลาเดินเข้าบ้านนะคะ นี่สวนเล็กๆน้อยๆของแม่ใหญ่แอ๊กบ้านสวนนะนี่เป็นกวนอูนะคะกำลังสวยเลย อันนี้จำชื่อไม่ได้แล้ว อันนี้เขาบอกว่าเป็นทับทิมเม็ดใหญ่นะคะ อ่ะเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะแม่ใหญ่แอ๊กยาอบบอนสียังไงได้บอนสีมาใหม่นะคะ ซื้อมาไปดูกันเลยค่ะ
ถ้าเราได้ต้นไม้มาใหม่ๆนะคะ หลายคนที่ซื้อต้นไม้มาแล้วถามว่า เอ่อเลี้ยงยังไงเลี้ยงไป แล้วต้นไม้ก็บอนสีก็จะยุบเหี่ยวไป เหลือไม่กี่ใบเหลือแต่หัว ถ้าเหลือแต่หัวก็ไม่ต้องตกใจนะคะ ถ้าหัวยังไม่เน่าไม่เปื่อย อันนี้เป็นต้นหัวใจมังกรนะคะ นี่ใบมาแบบนี้จะสวยคล้ายๆกับ ต้นองคุลิมาน นี่คือต้นที่ว่าจะตามหาแล้วก็เอาจะเอามาเลี้ยงคู่กับ ต้นขององคุลิมานนะคะ อันนี้ได้รับมาเมื่อวานก็เอามาเปิดจากกล่องมาแล้วก็มาพักลมไว้ พอพักลมไว้วันนี้ ก็จะเอาเข้าที่อบเลยนะคะ นี่ที่อบก็จะเป็นถังแบบเนี้ย ถังอะไรก็ได้นะคะ เป็นถุงเป็น แม่ใหญ่แอ๊กก็จะอบใส่ตรงนี้ อันนี้อันนี้ ดินเขายังชื้นอยู่แม่ใหญ่แอ๊กไม่ได้ รดน้ำนะ รู้สึกว่าเขาจะรดน้ำมาในนั้นเลย ก็ไม่ได้รดน้ำนะแบบนี้นะคะ ก็จะเอาใส่อบไว้แบบนี้เลยนะคะ ไม่มีฝาแม่ใหญ่แอ๊กก็จะใช้ ถุงพลาสติกที่มีนะคะ นี่ซื้ออะไรมากินแล้วก็เก็บไว้นะคะ ถุงพลาสติกก็จะครอบลงไปเลยแบบนี้นะคะ เพราะไม่มีฝาปิด เพื่อฟัก อ๋อเพื่อฟักเพื่อพักฟื้นนะคะ สักประมาณ สักประมาณสัปดาห์แม่ใหญ่ก็จะค่อยๆเปิดออกนะคะ ก็จะหาอะไรมารัดไว้สักหน่อยไม่รัดก็ได้นะคะ เพียงแค่ปิดไว้ไม่ให้ โดนลมโดนอากาศร้อนเกินไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเชือกที่หามาได้ที่จะมัดแม่ใหญ่เอ็กไม่ มีเชือกมีฟางอย่างอื่น เดี๋ยวก็มัดเข้าไปนะคะ มัดเข้าไป
นี่เชือกมัดเรียบร้อยแล้วก็ เอา ปิดแบบนี้ได้นะคะ ปิดเบาๆไม่ต้องแน่นมากก็ได้นะคะ ถุงก็ให้มีแสงสว่างผ่านหน่อยนะคะ เพราะว่าบอนสีต้องการแสงสว่างอยู่นะคะ เอ่อ เราก็เอาไปไว้ในที่ร่มนะคะ วางไว้อย่าให้โดนแสงแดดนะคะ ถ้าโดนแสงแดดก็จะร้อนนะคะ แม่ใหญ่เอ็กก็จะ เอาอุ้ยเอามาเก็บไว้กับเพื่อนๆเนี่ยแบบนี้ นี่อันนี้ก็อบไว้เปลี่ยนรุ่นแล้วรุ่นเล่านะคะ ที่อบของแม่ใหญ่แอ๊กนะคะ นะพอ วันดีคืนดีถ้าเขาแข็งแรงก็เอาออกมาวางไว้แบบนี้แหละค่ะนะคะนี่ วางไว้แบบนี้แหละ เอามาให้ผู้ชมได้ชมนะคะ ที่เพาะต่างๆของแม่ใหญ่แอ๊กนะตรงนี้ เดี๋ยวจะให้ดูอันที่ อบไว้ก่อนหน้านี้นะคะ นี่ แม่ยายแอ๊กก็ซ่อนๆไว้กับเพื่อนแถวนี้แหละนะคะ มันบางๆร่มๆมันก็เย็นๆ นี่เดี๋ยวจะเปิดให้ดู อ่า อันนี้ได้เวลาเปิดแล้วนะคะ นี่แม่ยายแอ๊กก็ เอาเชือกออก เวลาเปิด ถ้าเปิดก็เปิดเอาไว้แบบนี้วันต่อไปนะคะ อันนี้ได้ประมาณสิบวันแล้วนะคะ ก็เปิดแบบนี้แหละ ถ้าเปิดตู้อบ <laughs> ตู้อบแม่ใหญ่แอ๊กนะ ตู้อบแบบบ้านๆนะคะ ปลูกบอนสีแบบบ้านๆไม่ได้ มีตู้อบอย่าง ใหญ่โตมโหฬารนะคะ ก็อบนี้ไปนะคะ แล้วค่อยๆเปิด เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะคะ ก็ยังสดชื่นอยู่นะคะ นี่น้ำก็เกาะอยู่ในนี้ ก็ไม่ได้รดน้ำมากนะ ไม่ได้รดน้ำเลยนี่ แต่มันก็จะมีน้ำที่มันคลายออกหมุนวนเวียนอยู่เนี่ย มีน้ำเกาะใบสวยมากเลยนะคะ อันนี้เป็นน่าจะเป็นรัตนสินนะคะ เดี๋ยวมีน้ำไหมข้างล่าง ถ้ามีน้ำนี่แม่ยายแอ๊กจะเทออกนะคะ เอาไปรดต้นอื่น นะ เสร็จแล้วก็จะวางแบบนี้ไว้เหมือนเดิม ใบสวยนะ แดงจัดแดงแจ๋เลย <laughs> นะ ก็จะเอาครอบไว้ที่เดิมไม้ทำไมต้องปักไว้ ปักไว้เพื่อไม่ให้ถุงยุบลง อันนี้แม่แม่ใหญ่แอ๊กก็จะไม่ได้รัดเชือกอีกแล้วนะ ก็จะครอบครอบไว้กันลมเอง เพราะว่าจะต้องการเลี้ยงนอกตู้นะคะ ที่เอามานี่พักฟื้นเฉยๆ ก็จะ ค่อยๆให้ลมเข้า แล้วก็จะเอา มาวางไว้ในนี่อีกเหมือนเดิมนะคะ วันดีคืนดีให้เขาแข็งแรงแล้วค่อยเอาออกมาเนี่ยมองไปก็เห็นอยู่นะ ก็จัดแค่ครอบไว้กันลม กันไอแดดนะคะ แค่นั้นเองเนี่ย แค่นี้ ก็แอบซ่อนๆไว้ <laughs> พวกนี้ก็เลี้ยงนอกตู้นะ พวกนี้เนี่ย ก็มีที่รอง อันนี้ที่รองเนี่ย ดูจริงๆละเวลารดน้ำน้ำก็จะไหลออกเพราะแม่ใหญ่แอ๊กเจาะรูระดับนี้ไม่ให้น้ำท่วมถึงตรงนี้ ตรงนี้ก็เจาะเจาะเจาะรูเอาไว้นะคะ อันนี้ถ้าไม่มีที่รองแบบนี้ก็ได้เนี่ยอันนี้เป็นบอนสีที่เพาะเองนะลูกไม้เนี่ยจะได้ใบกาบมากำลังสวยเลย นะ แต่เนี่ย อันนี้เวลารดน้ำน้ำมาก็จะล้นออกตรงนี้ ล้นออกตรงนี้ อันนี้ก็เจาะรูข้างๆเพื่อไม่ให้น้ำขึ้นสูงตรงนี้นะคะอ่ะวันนี้ฝากเอาไว้นะคะเคล็ดลับที่แบบว่า หลายคนถามมานะคะ ได้ต้นไม้มาใหม่ได้บอนสีมาใหม่ทำยังไงมันถึงจะสดชื่นก็ทำแบบนี้แหละนะคะแม่ใหญ่แอ๊กทำให้ชมแล้วนะคะเอาเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยมานะคะวิธีการปลูกบอนสีให้มันสวยงามนะคะดูต้นเล็กๆน้อยๆก็สามารถที่จะ สวยงามได้นะคะ เนี่ยอันนี้ก็ใบใหญ่แม่ใหญ่แอ๊กชอบนะชื่นชมใบสีขาวสวยๆนี่อันนี้ยังเป็นอีกวิธีหนึ่งไม่ได้ทำคลิปให้ดูนะแต่จะบอกเลยว่า อันนี้การบอนสีคือมันเกิดขึ้นมาตรงนี้ เสร็จแล้วแม่ใหญ่แอ๊กก็เด็ดยอดมันออกนะคะก็เหลือโคลนเนี่ย มาดูวันนี้กำลังจะออกใหม่แล้วนะคะเนี่ย เนี่ย แตกยอดอุ้ยสองสามยอดเลยนะเนี่ยเนี่ยสามสามเลยแตกกอเลยนะคะ ไม่รู้เห็นไหมขยายให้ดูหน่อย นี่นี่เห็นไหมขาวขาว ขาวขาวนี่อันนี้อันนึงแล้วอยู่ด้านนี้อันนึงเดี๋ยวให้โตสักหน่อยเดี๋ยวจะเอามาให้ชมนะอันนี้เป็นยอดเห็นไหมตอนที่เอามาปักไว้ก็เหี่ยวนะเนี่ยใบนี้ เหี่ยวนะเดี๋ยวเด็ดทิ้งก็ได้เนี่ยเด็ดทิ้งก็ได้ให้เขาไปเลี้ยงสองใบนี้ เขาไปเลี้ยงสองใบนี้นะคะ เดี๋ยวก็จะเป็นกอเลยนะ ไม่ต้องไปคิดมากเลี้ยงบอนสีนะคะ ตัดยอดไปเลยเอาไว้สักสองสามสัปดาห์หรือหนึ่งเดือนเขาก็แตกอันนี้สองสัปดาห์เองนะคะเนี่ยนะคะอันนี้เคล็ดลับน้อยๆนะคะ อ่ะฝากเอาไว้นะคะ ทำคลิปวันไหนก็จะเอาเรื่องราวเล็กๆน้อยๆของการปลูกบอนสีแบบบ้านๆของแม่ใหญ่แอ๊กมาฝากนะคะ เดี๋ยวไปละ สวัสดีจ้ะอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมติดตามช่องแม่ใหญ่แอ๊กบ้านสวน นะคะชมกันคลิปใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ <laughs> ไปละค่ะ Black Magic ก็มีนะไม่ได้เอามาให้ชมเนี่ย ใบแก่ก็จะ ดำใบอ่อนจะเขียวกำลังสวย นี่ เห็นไหมกำลังสวยเลยนี่เลี้ยงนอกตู้ทั้งนั้นเลย เอามาให้ชมนะเพลินๆอ่า นี่นอกตู้ทั้งนั้นเลย นี่ นี่เป็นอีกโซนหนึ่งนะคะ อืม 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 อืม